สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มื้อนี้ยายพามาเฮ็ดกับข้าวบ้านๆเฮากินเนาะค่ะเนาะเออกับข้าวบ้านๆเรากินยายก็เร่งแก๊สขึ้นแด่แล้วเด้อค่ะเด้ออืมอืมยายจะพาออมไก่บ้านจ้ะใส่ผักรวมผักที่เก็บมาจากตู้เย็น <laughs> เออที่มันเหลือๆจากตู้เย็นค่ะเออมาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำยายเด้อก่อนอื่นนี่นี่ไก่บ้านครึ่งตัวนะคะยายก็เอาลงก่อนเลยค่ะไก่บ้านครึ่งตัวอืมนี่ค่ะยายเอาไก่บ้านลงแล้วอันนี้คือพริกแกงตำเอาเด้อค่ะเด้อนี่ข่าตะไคร้หัวหอมจ้าพริกแห้งนะคะจ้าแล้วก็ยายก็จะเอากะปิใส่น้ำนิดนึงตอนตำลูกเพิ่นลืมใส่เนาะค่ะเนาะนี่นี่จ้ะกะปินะคะจ้ะใส่ครึ่งนึงแล้วก็ยายก็จะมีที่ใส่อืมยายขอปิดพัดลมก่อนหมอยายจะบ่ฮ้อนยายลองเตาใหม่ได้จ้ะยายซื้อเตาแก็สใหม่ <laughs> ยายบ่ได้ซื้อดอกแอดมินซื้อให้ค่ะนี่ก็คือพริกแกงใต้นะคะขีดละยี่สิบบาทจ้ะโลละสองร้อยเลยนะคะบ้านเรายายก็เอามาใส่ใส่ป่นใส่ให้มันคือให้มันมันมีขมิ้นมีหยังเนาะค่ะเนาะพริกแกงใต้ยายก็ใส่หน่อยนึงจ้ะแล้วก็ตำพริกใส่อีกค่ะผักยายก็มีบักเขืออุ้ยมันมันคือสิแลนใช่ละลูกโอ้ยเต๋าต้องเอาผ้ามาให้แม่ละแม่ต้องต้องใส่อันมีดามละเอาผ้ามาให้แม่แม่จะต้องจับหม้อจะค้นจ้ะ
แม่ต้องใส่ที่มีหู
ใช่ที่มีหู
แล้วแม่เอาหม้อนี้ทำไม
กระทะเออโอ้ยก็เห็นหม้อนี้ว่าเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะค่ะเนาะจ้ะนี่เห็นบ่คะล้วนล้วนใส่พริกแกงจ้ะนี่มาลุ้นน้ำกันเด้อค่ะเด้อลุ้นซอยกันว่ายายจะไปได้ซ้ำใด <laughs> หมอยายจ้ะต่อไปกับน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าแม่ติ๋วนะจ้าปลาร้านัวเด้ออันนี้คือเป็นปลาร้าดิบเด้อน้ำปลาร้าอันที่แม่ติ๋วต้มขายจ้ะนี่ใส่ลงไปเลยอ้อมอ้อมนี่เขาจะต้องใส่ปลาร้านัวๆเด้อค่ะเด้อให้มันนัวปลาร้าจ้ะเกลือนี่ตำใส่เครื่องแกงแล้วเด้อค่ะเกลือนี่ตะโขกใส่พริกแกงแล้วจ้ามา เอากับคั่วให้มันหอมจ้ะอืมคั่วไก่ให้มันหอม โอ้ยยายเอาตั้งหม้อผิดแล้วค่ะถ้าเอากระทะนี่จะพอดีเลยจ้ะกระทะก้นมันนั่นโถงเนาะมันจะได้เห็นโอ้ยนั่นนั่นนั่น <laughs> มีคนลุ้นน้ำยายด้วยนี่เอาบ่ปังบัดใดแล้วก็สิปังบัดนี้ละอืม
เฮ็ดพร้อมเทถิ่มพร้อม
สุกแล้วเท่ที่พร้อมเนาะค่ะเนาะเออโอ้ยยายนี่
บอกให้เอาหมอนั่นก็บ่เอาเนาะ
หมอนั่นก็สิเป็นคือกันต้องเป็นกระทะอืมเดี๋ยวยายก็จะให้มันหอมเด้อค่ะเด้อเครื่องแกงหอมๆอืมล้วนไก่ให้สุกๆแล้วยายก็จะเอาน้ำใส่จ้ะเอาน้ำใส่แล้วเฮาก็สิสบายเนาะค่ะเนาะอืมเพราะว่ายายดิไก่ไก่ไก่แม่สาวเด้อค่ะเด้อไก่มันก็จะบ่นั่นปานใดจ้ะนี่ไก่แม่สาวนี่กะปิยายก็จะบี้บี้เอาค่อยเฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะนี่หามาเมืองซอยกันแม่ติ๋วกับแม่หวานบ่ต่างกันเด้อค่ะ <laughs> แม่หวานทับพี่มาลงโปงเปงแม่ติ๋วก็สิหมอความเด้บัดนี้เดี๋ยวแม่ติ๋วต้องหาที่ตั้งตั้งแก๊สใหม่จ้ะอันนี้เพิ่งซื้อมาเด้อค่ะเด้อเตาแก๊สลูกสาวแอดมินแอดมินส่วนตัวจ้ะนะคะจ้ะใส่แล้วยายกะแต่ยังบ่ปรุงเด้อค่ะมันหอมกลิ่นปลาร้าละยายก็จะใส่น้ำน้ำนี่จะบ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะเพราะว่าออมนี่ยายยายจะบ่เฮ็ดน้ำหลายจ้ะแต่ลูกเพิ่นก็เปิดใส่เหยือกมาให้เนาะยายก็จะต้มต้มไก่ก่อนจ้ะนี่เห็นบ่คะน่ากินบ่แดงจึ้งครึ่งขึ้นเลยออมพริกแห้งเด้อค่ะคั่วพริกแห้งนี่มาเดี๋ยวทาทามันเดือดแล้วยายค่อยสิได้เอาผักเอาหยังเอาเครื่องปรุงลงเนาะค่ะเนาะจ้าผักใส่ยายก็มียายก็ลืมบอกมึงผักใส่เนาะค่ะเนาะมะเขือพวงจากสารคามพริกเขียวจากสารคามมะเขือนี่ก็ต้นหลังบ้านของยายเพิ่นเก็บมาให้จ้าผักซี่ก็เหลืออยู่ในตู้เย็นกับกวางตุ้งแล้วก็ไอ้ใบนางรักยายไปเก็บเอาอยู่สวนหลังบ้านค่ะนะคะจ้าเดือดพานๆเลยบอกค่ะเดือดพล่านพล่านเลยเกลือนี่โขกใส่อันนั่นแล้วเด้อค่ะเด้อจ้ะ จ้า โอ้ยหอมขนาดพี่น้องจ้า หอมมากเลย เอออู้ไปเอาใบมะกรูดมาให้แม่สักสองสามใบสิลูก หอมหอมจ้ะ นี่นะคะย่าก็จะใส่น้ำประมาณนี้ มาปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ ย่าก็จะใส่ น้ำปลาร้าย่ายล้วนใส่เลยเด้อค่ะเด้อย่ายกับบอสจะบอสนั่นใส่หลายจ้ะ นี่ นี่ก็คือรสดี ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ อ่า ประมาณหนึ่งช้อนชา ผงวิเศษจ้ะผงวิเศษ ผงวิเศษก็ใส่นิดนึงจ้ะ นิดนึงนิดนึง จ้ะ แล้วก็ข้าวคั่วจะขาดไม่ได้ ออมเล่าๆเฮาแทนข้าวเบื่อจ้ะเพราะว่ายายติ๋วจะ ส่วนมากจะ ตำข้าวเบื่อใส่กับพริกเนาะค่ะเนาะ บ่ได้แช่ข้าวก็เอาข้าวเบื่อเฮาแทนได้เลยแต่ส่วนมากยายติ๋วจะใส่ข้าวข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่วนะมันจะหอมหอมกว่าข้าวเบื่อเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ ใส่เลย ใส่หอมๆนี่ ถุงนี้สิบบาทนะคะของแม่ติ๋วจ้า ปั่นขายนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยเครื่องปรุงเขาก็ใส่แล้วแล้ว ปลาร้าเขาก็ใส่แล้วแล้ว ข้าวคั่วเขาก็ใส่แล้ว จ้ะ เปละเวอร์เปละเวอร์ ยายติ๋วก็จะ มะเขือพวงจากสารคามนะคะ จ้ะ มะเขือจากสวนยายเพิ่นเก็บมาให้จ้ะ ย่ามันก็อยู่ตู้เย็นโดนมันก็ดำเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลย ลูกโดดใส่ลงไปเลยนะคะลูกโดดก็จากสารคามนะคะบ่มีพิธีรีตองเด้อยายล่างล่างทั่วมาเลยยายใส่เลย จ้ะ อันนี้คือกวางตุ้งนะคะ เนี่ยเห็นบ่แกงผักอีหลีค่ะ แกงผัก จ้ะ ผักซี่กับไอ้ นี่คอยใส่ที่หลังจ้ะ นี่ ของโละตู้เย็นคักๆค่ะ จ้ะ ใส่ลงไปเลย ต้องคนเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า เพราะว่าข้าวเบื่อนี่ ก็จะเข้มผ่ากะไหมเพราะผ่าเด้อค่ะเด้อ อืม
ไม่เอาน้ำใส่ น้ำมันน้อยเกิน
เดี๋ยวมันจะมันจะไม่อร่อยที่มันได้รสแล้วนะ ลูกว่าให้เอาน้ำใส่อีกว่าซั่น อ่ะเพิ่นอยากสดเด้อค่ะเด้อ ยายก็จะใส่จ้ะถ้าบ่นัวยายก็จะเอาน้ำปลาร้าลงใส่เด้อค่ะเด้อ อ่ะโอเคเนาะ อืมเดี๋ยวผักยุบผักหยังก็จะ ได้ค่ะ นี่ น่ากินบ่คะพี่น้อง ออม ออมตู้เย็นออมผักของเหลือตู้เย็นจากไก่ก็เหลือเครื่องโต มื้อนั้นยายเอาไก่เฮ็ดหยังเนาะไก่ซื้อไก่บ้านมาโตหนึ่ง เอามาไอ้ ต้มก๋วยจั๊บญวน คือพอละ จ้า อ้าวปิดฝาหม้อไว้เลยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่งามเนาะผ่านี่เอาไว้ทั้งนี้จ้า <laughs> จ้า มาชมกันเลยค่ะน่ากินบ่ค่ะ สุกแล้วค่ะหอมหอมเด้อพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเห็นเด้มาเอาถ้วยมาตักเอาจ้าผู้ละถ้วยละถ้วยเด้อ เอฟ ซี จ้า มะเขือพวงก็สุกแล้วมะเขือเราก็สุกแล้วผักเราก็สุกยายลืมเปิดกล้องอีกแล้วจ้ะยายเอาผักชีลาวลงแต่ว่ากะหูเนาะค่ะเนาะผักชีลาวยายก็เอาลงแล้วนี่ค่ะนี่นี่เห็นปะจ้ะนี่ สุกแล้วเหลือแต่ผักอีตูลงก็คือ ปิดจ็อบเลยค่ะ <laughs> เออ หาน้ำกะเพราะอุจุนี่แหละเพราะได้สดจ้ะลูกเขาอยากสดจ้ะ อืม ยายก็ขอซีมันก่อนเด้อค่ะเด้อถ้าบ่นัวยายขอสิเอาน้ำปลาร้าใส่ อืมนัวพอดีแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมหอม หอมแห้ง หอมกินข้าวเบื่อ จ้ะหอมผักชีลาว เอาอีตู้ลงนี่แห้งสีหอมคักจ้ะเอาถ้วยมาตักเอาเด้อค่ะเด้อสุขุสุคน จ้ะมะเขือพวงสารคามอืม ลูกโดดก็สารคามจ้ะ ได้ละค่ะโอเคละค่ะ คุณตูลงค่ะ ยายมักใส่ผักอีตูหลายๆเด้อ เห็นปะผักอีตูลง เน็กเลยเน็กไข่ลงเลย ใส่ทั้งเทิงเลย นี่ น่าทานไหมเอ่ยพี่น้อง มันนะ โอ้ เมนูผักเด้อนี่เด้อ ผักเพื่อเมนูเพื่อสุขภาพจ้ะ ไก่กะจะบ่นั่นปานใดไก่ครึ่งตัวนะคะอืม จ้ะ มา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 ตักเอาหอมหอมจ้ะพี่น้องจ้ะหิวข้าวแล้วโอ้ยข้าวเหนียวตุ้ยเด้คือสิแซ่บอืม มาจ้ะ กะ แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะยายติ๋วก็จะขอจบคลิปอันบกบกบกอยู่นี่ล่ะค่ะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่เขามาเฮ็ดอ่อมไก่บ้านน้ำยายติ๋วจะเมนูล้างตู้เย็นเด้อค่ะเด้อจ้ะบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ love love ทุกคนเด้อขอบคุณค่ะที่มารับชม